มาจ้า มื้อนี้พามาเลาะตลาดสดชุมชนเจริญศิลป์ ของป่าแน่นแผง ของกินเพียบ ตลาดแลงอำเภอเจริญศิลป์ ตลาดชุมชนน้อยๆ ทุกแลงจ้า บริเวณนี้สิกลายเป็นเวทีของคนพื้นถิ่น ของชาวบ้าน พ่อค้าแม่ขาย เพิ่นก็เอาของมาขายเต็มตลาดเลยพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นอาหารอีสาน แกงหน่อไม้ หมกเห็ด หมกหน่อไม้ มีเบิด บ้า ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เด้เนาะ กับผักสดๆ คือสิคัก เหลียวมาเบิ่งทางพี้ ของสดกะแน่นแผง สดๆ ใหม่ๆ พี่น้องเอ้ย เพิ่นเติมอยู่ตลอด เบิ่งแหน่ ของทะเลกะเพียบ บ่ว่าสิเป็นปูม้า ปลาหมึก ของทะเลหลายบักคัก บ่ต้องไปแวะไกลเลยจ้า อีกโซนหนึ่งจะเป็นซิกเนเจอร์ของตลาดเลยเด้พี่น้อง บอกเลยว่าของป่าของอีสานเฮาเพียบ เห็ดป่าหน่อไม้ก็มี ยังบ่หมด มีฮอดหอยนา เทาเขียวๆ แมงทอด ดักแด้ทอดพู้นนะ พี่น้องคักขนาด มื้อนี้แม่คำแพงย่างจนขาลอย บรรยากาศแลงของตลาดอำเภอเจริญศิลป์นี่คือแบบอบอุ่นม่วนซื่นมากพี่น้อง ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมแวะตลาดแลงเจริญศิลป์เด้อจ้า